ทุกคนเนาะค่ะ หลังหวยออกเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 18 แม่นบ่
18 ครับ
ค่ะ 18 เนาะค่ะ มื้อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะ
ครับ
แม่ครูก็ไปธุระเนาะค่ะ ไปวัดค่ะ ก็ไปคุยกับพระอาจารย์ว่าเฮ็ดศาลาหลังที่สามนั่นแหมยิม
ครับผม
อันศาลาอันนี้รับแขกเนาะ
ครับ
อันนั้นศาลา อันนั้นเป็นหอฉัน แล้วก็เป็นศาลาหม่องหนึ่งที่เอฟซีสายบุญเฮาเวลาไปปฏิบัติธรรมก็สิมีหม่องหลับหม่องนอนจั่งซี้นะ เป็นศาลาพักอันนี้ แล้วบัดนี้ศาลานี่ก็คือศาลารับแขกเพิ่น
โอ้
บัดนี้มันข้างบนชั้นที่สองนี่บ่ทันแล้ว
ครับ ครับผม
ข้างล่างก็บ่ทันปูกระเบื้อง แล้วทางเทิงเพิ่นก็เฮ็ดบันไดขึ้น มันใส่ปูนเนาะ มื้อวานเพิ่นก็สั่งปูน 100 ถุงเซ็นไว้โลดแม่ครูว่า
ครับผม
ข้างบนแล้วก็สิใส่กระจกนั่นน่ะค่ะ เวลาพระคุณเจ้าเพิ่นมาเนาะ เพิ่นมาพักมาหยังก็ได้ขึ้นไปพักทางชั้นที่สองน่ะ
โอ้ ครับผม
ค่ะ มันบ่ทันแล้ว บัดทีนี้แม่ครูก็เลยว่า เอา สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปวันที่ 21 เพราะว่าเอฟซีก็ผู้ได้โชคก็ได้ ผู้บ่ได้ก็มีนะคะ
ครับผม
สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครูปล่อยไปก็ซื้อคือกันนะคะซื้อคือกันทุกตัว
ครับ
แต่ว่าที่เว้าสุดท้ายคือหยัง เพราะว่าปู่ลาวให้ 97 ผู้ลางคนเพิ่นก็ไปกลับไว้ตั้งแต่แรกพุ้นล่ะ 97 67 แม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
ที่ยิ้มได้เอามาเว้าก็คือ ช่วงนั้นก็แม่ครูก็ซื้อว่าหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายแล้ว
ครับ
เฮ็ดจั่งใดน้อปู่สิโทรสั่งอีกเด้ เลยว่าจั่งซี้นะ ก็แม่ครูสิแม่นปู่สะกิดใจนี่ล่ะติว่าบ่ทันถืกจั่งซี้นะ คือจั่งใดนี่ล่ะ
ครับผม
แม่ครูก็เลยมานั่งถามปู่ว่า สิโทรสั่งให้เด็กน้อยเขาเอาลอตเตอรี่มาส่ง ปู่ อันตัวใด อย่าปิดอย่าบังลูกหลาน ปู่ลาวก็บอกว่ามันแล้วแต่โชคแล้วแต่บุญเด้อลูก ลาวก็ว่าอยู่
ครับผม
แล้วแต่บุญศีลทาน หาลางเทื่อบุญมาบ่ฮอด เฮาก็เบิกบ่ได้ แม่นได้ยินพ่อเว้าก็เอาบ่ได้ดอก ลาวเลยว่าจั่งซี้ผู้ลางคนก็ได้ยินบ่มักจั่งซี้นะ
ครับ
บัดนี้ลาวก็เลยว่า 67 ที่ได้เว้ากันเนาะ ผู้ลางคนก็น้อยใจจั่งซี้นะยิ้ม
ครับผม
อันบัดนี้อันสามตัวตัวใดปู่ เอา 967 ลาวเลยว่า
ครับ
967 แม่ครูก็เลยเอาลงกลุ่ม ลงกลุ่มหว่างบ่าย 3 บ่าย โอ้ บ่ายโมงกว่า
บ่ายโมง 40
เออ ผู้ลางคนก็ว่าคือบ่บอกแต่เช้า แม่ครูก็อยากให้ปู่บอกแต่เช้าอยู่
ครับผม
แต่ว่าอันนี้มันก็บ่แม่นว่าเฮาสิเว้าเอาแต่ใจเฮาเนาะอันนี้มันคือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ครับ
แม่ครูก็อยากให้ได้ทุกคน แม้แต่แม่ครูก็คือกันกับเอฟซีก็หมดหลายคือกัน
ครับ
เนาะค่ะ ก็ถืก ก็บ่แม่นว่าบ่ถืก ถืก แต่ว่าก็บ่ได้กำไรหลาย
ครับ
จั่งซี้นะคะ แต่ว่าก็พอได้กินได้ทานได้เฮ็ดบุญ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่า เอา งวดนี้แสดงว่าเฮาบ่ทันมีกำไรนะคะกำไรมีก็น้อย
ครับ
ก็ ก็เฮาก็ เรียนนักสู้เนาะเว้าก็เว้าเพราะว่าการพนันนี่มันก็มีได้มีเสียคือเพิ่น
ครับ <chuckles>
ค่ะ
ว่านั่นล่ะการเสี่ยงโชคจั่งซี้แหม
ครับบางเทื่อ ครับบางเทื่อก็แม่ครูก็บอกปู่ก็บอกไปแล้วเนาะครับเนาะเฮ็ดคลิปไปแล้วบัดนี้ตัวนี้มาย้ำก็เกิดถือว่าโอ้บ่เป็นตาออกเนาะมันบ่เป็นตามักจังซี่นะก็เลยบอก
ค่ะ บัดนี้แม่ครูมันเป็นจั่งซี้แม่ครูฝันได้43เนาะแม่ครูก็บ่อยากเว้าให้ FC ฟังคือหยังห่ามันบ่ออก
ครับ
บัดนี้ห่ามันบ่มันก็บ่ออกอีหลีเห็นบ่แม่ครูก็หมดหลายหมด43 หมดบ่หมดน้อยๆเด้อันว่าสิเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งอยู่กองเพียงนี่
แม่นครับ <chuckles> ครับ
ค่ะ
แม่ครูไปหยิบจับแม่ครูไปปฏิบัติธรรม เพิ่นนั่นอันมาบอกว่าลอตเตอรี่แดงจึ่งครึ่งอยู่2ใบ43
อันนี้เป็นความฝันของแม่ครูนะครับ
ค่ะ
สิบอกดีรึบ่ดีสิบอกดีบ่ดีแต่งวดว่าหั้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่ครูก็เลยโอ๊ยอันถามปู่ปู่ว่าบ่ออกว่าซั่นบ่ออกแต่ว่าแม่ครูก็ซื้อ แม่ครูก็ย้านปู่อำไว้เนาะแม่ครูก็ว่าในเมื่อได้ฝันแล้วก็เอาโลดว่าซั่น43ที่แม่ครูเอาเพราะว่าเลขแม่ครูคำนวณมี4กับ9บ่เข้างวดนี้บ่เข้าเนาะค่ะของเสี่ยจวนก็บ่เข้าอันนี้เฮาเว้าความเป็นจริงบ่แม่นว่าออกมาแล้วจั่งพากันเว้า
ครับ ครับ ครับผม ครับ
บัดทีนี้ซื้อมาหมดแล้วบาดนี้แม่นบ่
ครับ
บัดนี้ปิดท้ายรายการเนี่ย67นี่967นี่แม่ครูก็ลงกลุ่มบ่เชื่อก็เวียนไปเบิ่งว่าแม่ครูได้ลงบ่ได้ลงให้บ่แล้วสิมาให้คนทีละคนเนาะส่งเข้า
ครับผม
LINE เนาะยิ้ม
ครับ
บัดนี้แม่ครูก็เทิงฟ้าวจักสิเฮ็ดจั่งใดแหน่จักอันใดแหน่เป็นอันใดแหน่ ให้ว่าเทิงตอบสายเทิงรับสายห่าเที่ยก็บ่แม่นว่าลืมเด้มันหลายคนนั่นแหม
ครับ
โทรศัพท์แม่ครู3เครื่อง
คือว่าไล่เครื่องหนึ่งนี่เป็นคนเป็นพันๆหมื่นๆจักบ่แย <chuckles>
คันแม่นแม่ครูรู้จักว่ามันสิออกแม่ครูสิส่งให้หมดซุคนเลยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เฮาก็เทิงย้านเพิ่นเสียหลายนะคะย้านเพิ่นหามันบ่แม่นจั่งซี้นะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าแม่ครูก็การันตีบ่ได้บางเทื่อบางทีปู่เพิ่นก็หลอนให้ บางเทื่อบางทีเห็นบ่แม่ครูไปเว้า อันผู้ลางคนก็ว่าคอมเมนต์มาว่าให้ยิ้มอยู่
ครับผม
ว่าอั่นจักอยู่ไสพากันเว้าว่าตอนแม่ครูเว้า67บ่เห็นเว้าจักเที่ยเขียนเอาทุกตัวว่าซั่น
ครับผม
แต่ว่าแม่ถนอมอันผู้เพิ่นทำงานอยู่โรงบาลขอนแก่นเพิ่นว่าได้ยินแม่ครูเว้าเลยลงว่าซั่นเลยเขียนไว้67 เพิ่นได้แหม
ครับ คันผู้ใดติดตามคลิปดีๆเบิ่งคลิปดีๆคือสิได้ครับเพราะว่ามื้อไปรำถวายอยู่วัดปู่เททอง
แม่น แต่แม่ครูก็ยังลืมเนาะว่าได้เว้าแต่ว่าเบิ่งคลิปแล้วก็เลยได้ยิน
ครับผม ครับ
อันนี้ก็แตงโมก็เอาลงอยู่เนาะค่ะอันนี้ก็ ถือว่าเฮาบ่ทันถึงคิวเนาะค่ะอย่าน้อยใจอย่าท้อถอยหรือน้อยใจแม่ครูก็
ครับผม
พยายามเฮ็ดทุกอย่างนั่นล่ะค่ะแม่ครูก็สิไปปฏิบัติคือเก่าไปภาวนาคือเก่าเนาะค่ะทางทีมงานเฮาก็ภาวนาบ่แม่นว่าได้แต่อยู่ในหอ อยู่นอกหอเพิ่นแฮ่งได้หลายแต่ว่าอยู่ในหอก็ได้แต่ว่าบ่ได้ทุนก็มี
ครับผม บ่ได้ทุนครับคือยิ้มนี่ก็บ่ได้ทุนครับ
ค่ะ คือยิ้มบ่ได้ทุนเลยยิ้มบ่มักหลาย
ครับบ่ได้ทุนครับ ครับบ่มักครับ
แม่ครูก็บ่มักเพราะว่าบ่มักหยังเพราะว่ามัก97
ครับผม
97 90 60คันออกซุมนี้มาแม่ครูได้หลายกับ70แม่ครูก็ยังเว้าให้ฟังอยู่อันนี้คือโตกันซื่อๆแต่ผู้ลางคนก็เพิ่นก็อวยหัวเนาะ90เป็น 60จังซี้91เป็น61จังซี้
ครับผม ครับ ครับ
บัดนี้97เป็น67จังซี้เพิ่นก็ได้ แต่ผู้ลางคนหลายโตก็ดอซื้อนำบ่เป็นดอกว่าซั่นมันก็ ซื้อตัวเดียวมันก็ถูกยากเนาะค่ะ เว้าก็เว้าเลข 100 ตัว
ครับผม
ยากอยู่ดอกค่ะ สิซื้อตัวเดียวถูก
คันเราสิเอาลงให้หลายก็มันหลายตัวนะครับ
แม่ครูก็คิดเบิ่งแม่ครูหย่อนลงให้
ครับผม
ว่าก็บ่อยากให้หมดหลายน่ะค่ะเพราะว่าผู้ใดก็ว่าแม่ครูเอาเน้นๆเด้อ
ครับ
เพราะว่าทุนบ่มีก็เข้าใจอยู่ดอกค่ะ คำว่าทุนบ่มี ผู้ลางคนก็อยากเอาโตตรงเลยบ่ต้องกลับจั่งซี้ แม้แต่แม่ครูคักๆ แม่ครูก็ยังได้กลับ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อ 70 ยังได้ซื้อ 07 ซื้อ 90 ก็ยังได้กลับ 09 จั่งซี้น่ะค่ะ มันเป็นจั่งซั้น มันก็เลยเสียหลายเนาะ หายามมันเสีย มันเสียหลายนะ หันมันเข้าบนล่าง คือจั่งปู่ให้ 90 60 ว่าหั้น มันก็ได้หลาย แม่นบ่งวดก่อนๆ
ครับผม
แต่ว่าสถิติปู่เพิ่นก็ให้มา อันหลายงวดแล้วล่ะ เฮาก็ได้อยู่ได้กินนำเพิ่น แต่ว่าเวลาบ่ได้ เฮาก็อย่าฟ้าวโจมตีกันเนาะ อย่าฟ้าวว่าให้กัน เพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆ แล้วก็ให้เป็นแบบว่าแบ่งปัน แบบว่าแม่ครูคำนวณได้ตัวนี้ มันแต่ก็มันเคยออกจั่งซี้เนาะ
ครับ
งวดนี้บ่ออกก็ผู้ลางคนว่า โอ้ย หั้นว่าออก หาลงซะแท้บ่ออกจั่งซี้
มันก็มีเข้ามีหลุดครับผม
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะ มันก็ต้องมีสมหวังกับผิดหวังหั้นล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเล่นก็มีสตินะคะเนาะ
ครับ
เล่นก็มีสติ ก็แม่ครูก็บอกบุญนะคะ ผู้ใดอยากไปร่วมแห่ผ้าป่านำวันที่ 21 ที่วัดป่าศาสนุบลวรารามเนาะค่ะจั่งรอลุ้นยอดผ้าป่าว่าได้เท่าใดนะคะ
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็เฮ็ดตามแฮงนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ค่อยเฮ็ดทยอยไปนะคะ ทางวัดทางวาเพิ่นก็ขาดหลายอย่าง มื้อนี้ก็สิเอาข้าวไปส่งเพิ่นอยู่ค่ะ เพิ่นก็มันก็หลายอย่างเนาะ
ครับผม
เฮาก็ได้ช่วยกันนั่นล่ะ เทิงน้ำเทิงใน ถือว่าเฮาเฮ็ดบุญเนาะค่ะ ถือว่าวัดใจจั่งซี้นะ วัดการกินการทาน
ค่ะ
ค่ะ แม่ครูก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะค่ะ แต่ว่าก็อยากให้เอฟซีเข้าใจเนาะค่ะ บ่แม่นว่าหาเลขออกมาแล้วยิ้มกับแตงโมจั่งมาเว้าจั่งซี้เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
แต่ว่าคันบ่เว้าให้ฟัง แต่ว่าเพิ่นก็ฮู้จักอยู่ดอก
ครับผม
เพิ่นสิว่าอักเอา มันบ่แม่นการอักเอา เพราะว่า
บ่เคยอักเอาเด้อครับเด้อ
ค่ะ บ่แม่นว่าคือบ่บอกแต่เช้า ปู่ลาวก็บอกอยู่แต่เช้า ลาวบอก 90
ครับ บอก 90 70 60 จั่งซี้ครับ
บอก 97 จั่งซี้
97
อีนางแว่เห็นว่า อันมันผู้ใหญ่กว่าหมู่ อันพ่อสิให้มันไปซื้อผ้าจัก 97 เมตรจั่งซี้
ค่ะ
ครับ
แม่นบ่ 97 เมตร เขาก็ไปอวยหัว
ค่ะ
67 เขาก็ได้
ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะ มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นก็เว้าเท่านั้น
ค่ะ
ก็เลยได้เว้าให้กันฟังเท่านั้น แล้วก็การที่บ่ทันได้ยินเสียงปู่ คือปู่บ่ทันอนุญาตนะคะ
ครับผม
บ่แม่นแม่ครูบ่อยากลงเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ก็บ่ทันอนุญาต เพราะว่าก็เพิ่นเข้าพรรษาอยู่ แต่ว่าคันมากราบมาคารวะ มาหาปู่ มาขอพร มา อันนั้นอยากคุยกับปู่ก็ได้จั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ก็ได้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ
ครับผม
ก็นี่ล่ะ คือเฮาเว้าสู่กันฟังเนาะยิ้ม มันก็บ่แม่นว่าเฮาปิดบังอิหยัง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ฮู้จักอยู่เนาะค่ะ ว่าหอปู่ตั้งอยู่หม่องใด
ครับ
<laughs> ค่ะ บางคนก็บ่มีโอกาส ก็เห็นใจเพิ่น เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ
ครับผม
ในเมื่อปู่บ่ลงเว้า แล้วก็แม่ครูก็เป็นสื่อให้จั่งซี้ล่ะค่ะแม่ครูก็เว้าให้ฟังว่า
ครับผม
เพราะว่าปู่ก็อยู่นำแม่ครูตลอดล่ะ แม่ครูคิดว่า เพราะว่าแม่ครูก็ไปเสี่ยงทายอยู่เด้มื้อวาน ไปจุ่มก้อนหินอยู่เด้
ครับผม
ค่ะ
ยิ้ม ไปจุ่มก้อนหินเสี่ยงทาย แม่ครูว่า พระอาจารย์ว่าลองเบิ่งดู อันก้อนหินเบาๆนี่ละ เจ้าสิจมขึ้นบ่ ว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยอธิษฐานให้เพิ่นได้ยินนำ สาธุเด้อ งวดสิมานี่ คันสิถืกเลขถืกเบอร์ คันเอฟซีสิได้ร่วมบุญนำ ขอให้ก้อนหินก้อนนี้เบาเยิง แม่ครูก็เลยจม ท่วมหัวขึ้นเลย แม่นบ่
โอ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยอธิษฐานกลับว่า
้
สาธุเด้อ คันงวดนี้เลขปู่เข้า แล้วก็เอฟซีเพิ่นได้ร่วมบุญนำ ได้สร้างพญานาคต่อไป ให้หนักบ่ต้องตีง แม่ครูดึงจั่งใดก็บ่ขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น
ครับ อยู่วัดสาธุบท
แม่น พระอาจารย์ลาวมาให้เสี่ยงทาย ปกติลาวบ่เอามาจุ่ม
ครับ
จุ่มมา สิก้อนเท่านี้ล่ะ หื้อน้อยกว่านี้ แต่ว่าหนัก ยามหนักก็หนัก ดึงบ่ขึ้นเลย แม่ครูไปเห็นเลข 1 ตัวเดียว
ค่ะ
อยู่ก้อนหิน เห็นเลข 1 ตัวเดียว
โอ้ ครับผม
จ้ะ แต่ว่าเห็นเป็นเลข 1 พระอาจารย์ก็ท้วงเอา 1 เอาว่าหั้นเห็นบ่ แม่ครูท้วงว่าเห็น 7 เห็นบ่
ครับผม
7 ที่เห็นเว้ากับแตงโมอยู่หั่นน่ะ ปู่เลยว่า 79 หั่นน่ะ
ครับ
พระอาจารย์ก็เห็นอยู่ในบาตรมี 7 ในขันน้ำมนต์ก็มี 7 แต่ว่างวดนี้แม่ครูเห็นอยู่ก้อนหินมี 1 อันพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เว้าสู่กันฟังค่ะ เฮาก็จดไว้ เวลาเว้าจั่งซี้ก็เขียนไว้ มื้อนี้วันที่เท่านี้ เพิ่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
แต่ว่าสำหรับมื้อนี้แม่ครูก็สิเว้าให้ฟังอีกบัด
ครับ
ก็คือพ่อหำเพิ่นมาคารวะปู่เนาะ
ครับผม
เพิ่นได้โชคได้หมาน
เพิ่นได้โชคครับ
ค่ะ เพิ่นก็มาร่วมสิไปถวายวันที่ 21 เนาะค่ะ
ครับผม
ปู่ก็เลยบอกว่าให้หำน่ะแจกเงินให้เอฟซีแด่ เพราะว่าเขาบ่มีเงินจ่ายค่างวดรถ
ครับ
สิ้นเดือนนี่
ครับผม
ให้เท่าใดว่าซั่น ให้คนละ 90
ครับผม
พากันหัวขวัญแล้วก็ยิ้ม ปู่บอกตัวอื่นบ่เป็นติ ลาวว่า ก็แล้วแต่ ลาวว่า
ครับ
แล้วก็ให้ 90 ครับ บาดนี้ แล้วก็เลยเว้า เพิ่นก็สิเป็นปัญหาเพิ่นเนาะ
ครับผม
องค์ปู่ตามานี่บ่แม่นธรรมดาเด้ อัน ฮู้จักบ่ว่าองค์ละเท่าใด ลาวเลยว่า
ครับผม
คันผู้ใดบูชาองค์ละ 960 สิได้
ครับผม
แต่ว่าพ่อสิเว้าเท่านี้ ลาวว่าเว้าเท่านี้แล้ว ต่อไปพ่อสิบ่เว้าอันนี้อีก ลาวว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ เอฟซี
พ่อสิเว้าไปใหม่
เอฟซีก็จดไว้นะครับเด้อ
จดไว้ แต่ว่าแม่ครูก็หาเทื่อก็จำบ่ได้เนาะค่ะอันนี้คือปู่ลาวเว้าออกมา
ครับ
แล้วก็ว่าอยากให้ลูกหลานได้
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็บ่ไปไสดอก เลขก็โตเก่าคือเก่าลาวบอกหั้นล่ะ แต่ว่าก็สิมีแอบแฝงมานำเนาะค่ะ
ครับผม
60 นั่นล่ะค่ะเท่านั้นที่เพิ่นเว้ามื้อนี้
ครับ
สำหรับมื้อนี้ให้ว่าคลิปแรกเลย
ครับผม
แล้วบัดนี้ปู่ว่าผู้ใดก็สิรอโค้งสุดท้าย
ครับผม
โค้งสุดท้ายงวดนี้บ่คือว่าหั้นเด้อ ลาวเลยว่า
<laughs>
<laughs> หาปู่ให้ทีแรกบ่พากันเอา สิพากันเอาแต่โค้งสุดท้าย เฮ็ด ปู่ตาลาวมีแผนหลายอย่างเลยปู่
ครับผม <chuckles>
แล้วก็สิทดสอบ ก็บ่แม่นว่าถึงกับว่าทดสอบดอก ก็คือดวงเฮานั่นล่ะ
ครับ ดวงครับ เป็นดวง
มันอยู่ที่ดวงเฮาได้บ่ได้ ผู้ลางคนก็แม่ครูส่งไป เพิ่นก็บ่ได้ เห็นบ่
ครับ
เพิ่นก็ว่าซื้อหมดทุนแล้ว
ครับ ผู้ลางคนก็ว่าส่งไปแล้ว โอ้
เออ บ่มีหม่อง
บ่มักจังซี่ก็บ่เอาซั่นนะครับ
ลอตเตอรี่หมดแล้วจังซี่นะคือส่งมาสวยแท้บัดว่า
ครับ
เนี่ยมันมีหลายคำเว้าเนาะ
<chuckles>
คนคนร้อยพ่อพันแม่
ครับผม
คนเป็นหมื่นๆ แสนๆ ล้านๆ นะคะ
ครับผม
ก็อยากให้เอฟซีเข้าใจเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบ่แม่นแม่ครู
ครับ
บ่แม่นทีมงานเฮาบ่อยากบอกเนาะค่ะ อันนี้ก็คือบอก ตัวใดมาก็เว้าให้ฟังเนาะยิ้ม
เว้าให้ฟังครับ
เว้าให้ฟังหมด แตงโมก็ฟ้าวแล่นลงไป แตงโมก็ได้ เพิ่นก็เห็นแตงโม อัน หาเทื่อในกลุ่มของแม่ครูมันมีแค่ 400 คนเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะ ก็เบิ่งในกลุ่ม หาเทื่อเข้ากลุ่มแม่ครูไว้มันเต็ม
ครับผม
กลุ่มของวันมันก็จั่งนั่นกันเอา เพราะว่าหาเทื่อมันก็บ่ทัน แม่ครูก็อยากให้อยู่ บ่แม่นว่าอักเอาผู้เดียวเด้ แต่ 43 ก็ยังว่าแม่ครูฝันนี่เด้
ค่ะ
ก็จนถ่ายลอตเตอรี่ให้มันบ่ออกอันนี้
ค่ะ
ครับ ดีแล้วล่ะ แม่ครูก็เว้าความฝันสู่ฟังเนาะครับเนาะ คันเว้าก็สิ ครับ มันก็
ก็สิหมดหลายอีก
เบิดหลายอีกครับผม
ก็สิหมดหลายอีก ซื้อ 43 ก็ต้อง 34 อีกบาดนี้
ครับ
เออ มันก็เลยว่าแม่ครูว่าเอาเท่านี้ล่ะไป ก็เลยว่าเอา ปู่ว่าบ่ออกก็บ่ลงให้เพิ่นล่ะ ก็เลยว่า
ครับผม
แต่แม่ครูเลยไปลงกลุ่ม 43 มันยังบ่ออกเนาะ
ครับ
แต่ว่า 67 บาดนี้ ลาวบอกมันออกบาดนี้
ครับผม
แต่ว่าก็ลงกลุ่มอยู่ค่ะ บ่ายโมงกว่า ผู้ลางคนก็ไปหยิบจับสลากแทน แม่ครูก็ฟ้าวแล่นไปพุ้นละ
ครับผม
ไปฮอดห้าแยกพุ้นละ ไปหาอันดึงลอตเตอรี่เนาะ
ครับ เอาบอกบุญอีกทีหนึ่งแม่ครู วัน
ค่ะ ที่ ก็บอกบุญวันที่ 21 นะคะ
ครับผม
21 สิงหา 2567 ที่วัดป่าศาสนุบลวราราม ร่วมบุญเฮ็ดโรงทานพร้อมเนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับแม่เตียงเพิ่นก็สิเฮ็ดหมี่กะทินะคะ
โอ้ หมี่กะทิครับผม
เฮ็ดเออ มีกะทิโรงทานค่ะ ผู้ใดมีอิหยัง ผู้ใดมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลก็อยากร่วมไปเฮ็ดอาหารก็ได้เนาะค่ะ คือเก่า
ครับผม
เนาะค่ะ ฝากข่าวเนาะค่ะเพราะว่าคันเฮาบ่เว้าเพิ่นก็บ่ฮู้จัก
ครับ บ่ฮู้จัก
สำหรับสิ้นเดือนวัดป่าบ้านมืดอีกนะคะ ให้ว่า
ครับผม
เดือน ให้ว่าในเดือนนี้เฮ็ดไปสองหม่องนะคะว่าหั้นบ่ได้เฮ็ดเพราะว่ามันบาดเจ็บหนัก
ครับผม ครับ
ค่ะ บัดนี้สองวัดคือเก่านะคะ
ครับผม
ร่วมบุญไปเรื่อยๆ แม่ครูขออนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันนะคะ พร้อมกับองค์ปู่ชีวะขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม ซ่อยดลบันดาลให้ลูกให้หลาน ได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สาธุ
สาธุ สาธุครับ
บอกให้มันแจ้งซะ
<chuckles>
สวัสดีค่ะ แตงโมกราบสวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากที่ค่ะเราฟังคำเว้าคำจาของแม่ครูแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศหลังหวยออกค่ะเราก็มาติดตามเนาะค่ะ เพื่อได้โชคได้ลาภต่องวดค่ะ หลังหวยออกค่ะ แม่ครูเราก็ค่ะมาพูดคุยกับ FC ค่ะ สำหรับ FC ที่ยังบ่โชคบ่หมานค่ะเราก็ สู้ต่อเนาะค่ะสำหรับ FC ที่ค่ะได้แล้วบางคนก็ยังบ่ได้ ฮอดทุนก็มีเนาะค่ะสำหรับการเสี่ยงโชคค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็น ทะเบียนรถบักเบนซ์เนาะค่ะ เพราะว่าช่วงที่ค่ะ FC เพิ่นเดินทางมาเนาะค่ะ หรือว่ายิ้มเพิ่นนั่งเล่นอยู่เนาะค่ะ ก็มีปาฏิหาริย์อยู่นิดนึงเนาะค่ะ ไฟ รถเบนซ์กระพริบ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 ค่ะ เพื่อ FC เฮาจะเสี่ยงโชคค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ19ค่ะ เพราะว่ายิ้มเพิ่นนั่งอยู่เนาะค่ะ นั่งอยู่ค่ะ ช่วงเที่ยงนี่แหละค่ะ เที่ยงกว่าๆค่ะ ค่ะทะเบียนรถ ค่ะบักเบนซ์ค่ะกระพริบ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 ค่ะ พี่น้อง FC เฮากับพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพื่ออยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานเนาะค่ะสำหรับแนวทางค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ แม่ครูเฮาก็ได้บอกไปแล้วเนาะค่ะ คือ ผู้ใดสิรอโค้งสุดท้ายค่ะ ปู่บอกว่า ค่ะ อันตรายเนาะค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายค่ะ พี่น้อง FC เฮาเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมจดไว้เนาะค่ะสำหรับแนวทาง ปู่ตาหรือว่าแม่ครูเฮาให้ต่องวดเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าปู่บอกว่าค่ะ เหรียญองค์ปู่ตาก็จะมาแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดอยากบูชาค่ะ ปู่แม่ครูหรือว่าปู่ตาเฮาเนาะค่ะ ค่ะก็เป็นเนาะค่ะ เป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะ ปู่ให้เป็นแนวทางค่ะ ก็คือผู้ใดจะบูชาก็คือ ปู่บอกเป็นแนวทางเนาะค่ะ 960เนาะค่ะ 960ค่ะ ค่ะสำหรับ ช่วงบ่ายเนาะค่ะ ช่วงบ่ายหรือว่ามื้อนี้ค่ะเฮาพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ตอนบ่ายๆก็คือ59กับ97ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ที่ปู่หำเพิ่นขึ้นคารวะปู่เนาะค่ะ ปู่ตาให้เนาะค่ะสำหรับ FC ท่านใด ค่ะ ให้พ่อหำไปแจกคนหรือว่าแจก FC เนาะค่ะก็ซ้ำให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็ไปลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ปู่ตาให้พ่อหำไปแจกคนก็คือ90ค่ะ 90แต่ว่าเฮาก็เป็นการธรรมดาของการเสี่ยงโชคเนาะค่ะ ซื้อ90แล้วเฮาก็จะลืมซื้อ60นำค่ะ ก็ยังซื้อ97ก็จะกลับหัวเป็น67จังซี่ล่ะค่ะเฮาก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับ ค่ะ แนวทาง ค่ะ แนวทางงวดวันที่ วันที่ 1 กันยาเนาะค่ะ ก็มีอยู่ 90 60 แล้วก็ 960 ค่ะ เฮาก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ตาองค์ปู่ชีปะขาวค่ะ ขอให้สายบุญทุกๆท่านค่ะ ให้โชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ